นโยบายสิ่งหนึ่งที่ผมยืนตั้งแต่วันแรกวินาทีแรกเดวันของการเป็นสสเลยจนมาถึงวันนี้ยังต่อสู้ต่อและผมเชื่อว่าสภาผู้แทนชุดที่ 25 ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือเรื่องของรัฐสวัสดิการมีหลายเวทีหลายพื้นที่ไปพูดแล้วเขาบอกโอ้ยสสการจะทำได้ไง 3,000 บาทพี่เชื่อไหมว่าปี 2552 ตอนเครือข่ายรัฐสวัสดิการไปพูดเรื่องเงินบำนาญผู้สูงอายุเงินผู้สูงอายุ500 บาทแบบทั่วหน้าทั้งเวที100 คนคนยกมือ90 คนบอกเป็นไปไม่ได้ สุดท้ายมีการทำงานทางความคิด มีการพูดคุยเป็นกลุ่มเล็กๆกลุ่มละ10 คน20 คน30 คนให้ตกผนึกร่วมกันว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนถามว่าทำไมถึงเป็นไปได้ที่เขาพูดกันมาเขาบอกว่าเราเนี่ยตั้งแต่คลอดมาจากครรภ์มารดา จนมาถึงปัจจุบันอายุ60ใครรู้บ้างว่าตัวเองเสียภาษีไปแล้วเท่าไหร่เราใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้ถ้าเกิดเปรียบเป็นบริษัทจำกัดเราคือพนักงานของบริษัทจำกัดบริษัทประเทศไทยจำกัดบริษัทประเทศไทยจำกัดเอาเงินลงทุนของเราที่เราแบ่งสรรปันส่วนไปให้เขาเนี่ยเขาไปลงทุนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบต่อกี่รอบแต่พออายุครบ60 ปีเมื่อไหร่เขาบอกว่าประชากรคนไทยหรือพนักงานบริษัทประเทศไทยจำกัดเนี่ยควรมีสวัสดิการต่อมาครับ ก็มีการพูดคุยทำงานทางความคิดกับพี่น้องประชาชนอีกว่าและไอ้500 บาทเนี่ยมันเหมาะสมหรือยังมันก็มีการมีวิวัฒนาการเปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบัน อายุ60 ปีขึ้นไปได้600 บาทอายุ70 ปีขึ้นไปได้700 บาทอายุ80 ปีขึ้นไปได้800 บาทอายุ90 ปีขึ้นไป top up ให้เลย 1,000 บาท นี่คือขั้นบันไดมาจากการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ได้มาจากกระบวนการคิดของใครคนใดคนหนึ่งไม่ได้มาจากนโยบายของใครคนใดคนหนึ่งมาจากการต่อสู้ของพี่น้องประชาชนที่ได้ฉันทามติเหมือนเหมือนกันพร้อมๆกันแล้วคิดไปในแนวทางเดียวกันว่าเราต้องต่อสู้และพิทักษ์ผลประโยชน์ของ พี่น้องประชาชนให้ได้มากขึ้นมาวันนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมทำ ร่วมกับเครือข่ายรัฐสวัสดิการ คือบำนาญ 3,000 บาทจากที่เคยพูดกันว่าเป็นไปไม่ได้วันนี้มีแนวโน้มสูงเพราะโฆษกรัฐบาลบอกกำลังจะมีการปรับปรุงถึงแม้จะไปไม่ถึงเส้นชัยแต่แนวโน้มสูงมากว่ามีการเปลี่ยนจาก600 700 800 1,000อย่างแน่นอนในสมัยสภาชุดที่ 25 นี้ครับขอเสียงปรบมือหน่อยนี่คือความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ว่าเราทำงานทางความคิด3 ปีเต็มไม่ต้องทำงานทางความคิดกับใครเลยแต่ทำงานทางความคิดกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภาทั้ง500 คนให้ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในสภา500 คนต่างกันก็แค่พรรคการเมือง ต่างกันก็แค่คนละฝากฝ่ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ต่างกันก็แค่ตอนหาเสียงมีสังกัดพรรคที่แตกต่างกัน แต่ที่เหมือนกันทั้งสภาคือมาจากพี่น้องประชาชน ถ้าเชื่อมั่นสสกายส่งสัญญาณอีกครั้งหนึ่งส่งสสกายไปทำงานในสภาแล้วคิดว่าทำได้ไม่ได้
ได้